วันนี้ช่อง Pamelo Insider นะคะ จะพาออกนอกเมืองแมนฮัตตันนะคะ เพื่อไปซ้อมกอล์ฟกันค่ะ อากาศที่นี่ สิบ องศานะคะ เราขึ้นรถไฟนะคะ เป็นรถไฟลองไอแลนด์นะคะ เพื่อออกนอกเมืองอะค่ะ คนละ สิบแปด เหรียญนะคะ สถานีนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
พี่ไก่
สีสันบ้านสวยงาม
ถึงแล้วค่ะ นั่งรถไฟมานะคะ เย้ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปซ้อมกอล์ฟกัน
เราใช้เวลาเดินไปที่สนามไดร์กอล์ฟประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะ ถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ระหว่างทางเราก็ถ่ายต้นไม้ไปเรื่อยๆ ดอกหญ้าที่นี่สวยดีนะคะ นี่ค่ะ พอเราเดินมาถึงตรงนี้ก็อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่แบบเหมือนแต่งต้นคริสต์มาส นี่ค่ะ พี่ไก่ซ้อมกอล์ฟอยู่นะคะ นี่ต้นคริสต์มาสค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราใช้เวลาซ้อมกอล์ฟประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วเราก็นั่งกลับนะคะ มาขึ้นที่แกรนด์เซ็นทรัลนะคะ เพราะรถไฟอีกขบวนหนึ่งมันช้า เราก็เลยมาลงที่แกรนด์เซ็นทรัล ที่นี่สวยมากเลยค่ะ สถานีเขาปรับปรุงใหม่นะคะ ดูสิคะ สวยงาม
สถานีแกรนด์เซ็นทรัล
สถานีแกรนด์เซ็นทรัลนี้นะคะ จะเป็นจุดรวมรถไฟนะคะ หลายๆสายเหมือนบางซื่อนะคะ ที่บ้านเราอะค่ะ พอเรามาถึงที่แกรนด์เซ็นทรัลนะคะ เราจะต้องต่อบัตรนะคะ และนี่ค่ะ ตอนนี้ที่นิวยอร์กนะคะ ต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ เพื่อเข้าสถานีรถไฟ
<laughs>
ใครที่ใช้บัตรเครดิตมันที่นิวยอร์กนะคะ รูดเจ็ดครั้งนะคะ อาทิตย์ต่อไปฟรีเลยค่ะ
มาที่หา
เอาละค่ะ
อาหาร
ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้แถวบ้านเรามี street fair นะคะ มีตลาดนัดนะคะ เหมือนเมืองไทยเลย คลิปต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมตลาดนัดนะคะว่าเหมือนกับที่เมืองไทยของเราหรือเปล่านะคะ ติดตามชมกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ